ทุกคนวันนี้มาพบกับครู tena เช่นเคยนะคะ วันนี้มาให้ความรู้กันนะคะในหัวข้อเคล็ดลับที่ทำให้วาจาคุณเป็นประกาศิตนะคะ ประกาศิตคือพูดอะไรกลายเป็นจริงอ่ามันเป็นเคล็ดลับที่ทำให้คุณมีวาจาประกาศิต ถ้านึกถึงคำว่า ประกาศิตพูดอะไรแล้วกลายเป็นจริง ถ้าให้คุณคิด คุณคิดคำคำนั้นคือคำว่าอะไรบ้าง คำว่าวาจาประกาศิตอะถ้าให้นึกนึกนึกถึงคำหนึ่งว่าเฮ้ยคนนี้วาจาประกาศิตอะนึกนึกถึงว่าคำนั้นคือคำว่าอะไรอ่าสำหรับคุยหน้านะคำนี้เป็นคำที่มันสอดคล้องกับคำว่าปากปากกาวาจาประกาศิตคือคำว่าสัจจะอืมประโยคนี้มันจะสอดคล้องกับวาจาประกาศิตสัจจะสัจจะบารมี คนที่มีสัจจะเขาจะมีบารมีด้านสัจจะเขารักษาสัจจะนะคะ อันนี้สำคัญมากนะคะ ถ้าคุณยังมีวาจาประกาศิตเนาะ ข้อแรกมีสัจจะ ไม่แบบโกหกมดเท็จ พูดไปเรื่อย หรือพูดคำลบๆอย่างเงี้ย หรือรับปากไปลอยๆอย่างเงี้ยนะไหมคะ รับปากไปก่อน มั่วๆไปก่อน อันนี้ไม่มีสัจจะ เวลาคุณปล่อยคลื่นพลังงานไม่มีสัจจะใช่ไหมเป็นคำพลังงานที่แบบเขาเรียกว่าเป็นพลังงานที่ไม่มีความจริง สิ่งที่สะท้อนกลับมาคุณก็จะได้ผลลัพธ์คล้ายๆกับคำพูดนั้น คุณก็จะเจอคนที่ไม่มีสัจจะคุณเนี่ยเป็นต้นอ่าอันนี้สำคัญมากนะทุกคน สัจจะบารมีเวลาใครพูดอะไรคนที่รักษาคำพูดอ่ะมันเป็นการสร้างทัชสร้างความไว้วางใจ คนจะเชื่อใจด้วย แต่ถ้าไม่มีสัจจะใช่ไหม คนนี้โอ้โกหกเป็นประจำโกหกไปเรื่อยพูดไปเรื่อยคำพูดเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเองมันเสื่อม แต่ไม่มีใครเชื่อค่ะอ๋อคนนี้อ๋อมันเป็นคนขี้โกหกพูดไปเรื่อยของมันนั่นแหละเนี่ยเขาจะรู้สึกได้เขาจะสัมผัสได้ เพราะว่าเขามีวจีทุจริตเป็นอาจินกรรมอ่าคนที่มีวจีทุจริต จะขาดความเชื่อถือเห็นไหมพลังงานแบบไหนที่ปล่อยออกไป มันก็เด้งกลับมาหาเขา แต่คนไหนที่มีวจีสุจริต มีสัจจะบารมีคำพูดเขาเขาพูดอะไรคนเชื่อถือ มันจะเด้งกลับมาหาเขาขว้างอะไรไปเท่ากับขว้างสิ่งนั้นให้กับตัวเองเสมอ มันจะเด้งกลับ คุณอยากมีวาจาประกาศิตคุณก็ต้องมีสัจจะพูดแต่ความจริง อันไหนที่ยังทำไม่ได้ก็อย่าเพิ่งไปรับปาก ไม่มั่นใจ อย่าเพิ่ง อย่ารับปากไปส่งเดชเงี้ย รับปากไปเรื่อยๆ รับปากไปก่อน ลูบหน้าปาดจมูกไปก่อนอ่า อันไหนที่ยังไม่ชัวร์ก็อย่าเพิ่งรับปาก แต่ถ้าอันไหนชัวร์มั่นใจทำได้ทำรับปากนะคะรับปากแล้วลงมือทำ ยิ่งถ้าคุณนะคะ คุณพูดอะไรแล้วทำตามที่พูด จิตใต้สำนึกจะจำ มันจะจดจำนะ แล้ววาจาคุณจะศักดิ์สิทธิ์ขึ้น ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นอีกเท่าตัวเลย วาจาจะประกาศสิทธิ์ พูดแล้วทำตามที่พูด เออฉันจะไปตรงนี้แล้วไปตามที่ตัวเองพูดไว้ มันจะสอดคล้องกับคำพูดนั่นแหละค่ะ ทำให้มันสอดคล้อง จิตมันจะจำจำ พูดแล้วทำ พูดแล้วเป๊ะ เป๊ะ เป๊ะ มันจะจำหมดเลยนะทุกคน จิตใต้สำนึกจะจำหมดเลย อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ ที่ทำให้วาจาคุณศักดิ์สิทธิ์ นะคะ อ่า คุณไปปรับใช้เนาะ วันนี้มาแบ่งปัน ต่อไปนะคะ คำพูดจะเป็นคำพูดที่ดี คำที่ดี คำพูดที่ดี คำพลังงานสูง ไม่ว่าต่อตัวเองและผู้อื่น คำพูดเชิงบวก โดยเฉพาะตัวเองนะ พูดในใจอ่ะ คนเราชอบชอบพร่ำบ่นแต่เรื่องลบๆไง คุณเลือกกินอาหารดีๆใช่ไหม แต่คำพูดคุณต้องเลือกคำพูดดีๆกับตัวเองด้วยนะ เพราะเราจะพูดกับตัวเองเนี่ย บ่อยที่สุดมากกว่าคนอื่น พูดในใจ เวลาคุณคิดในใจนะคะ คุณจะพูดในใจไปด้วย คุณไปสังเกตเองนะ เวลาคุณคิดอะไร มันจะฮัมอยู่ในใจ อะไรที่คิดซ้ำๆ มันจะพูดอยู่ในใจ ตลอดอยู่แล้ว คิดไปด้วย จะพูดไปด้วย แต่มันจะพูดอยู่ในใจ แล้วอันไหนที่พูดซ้ำๆซ้ำๆนั่นแหละค่ะ มัน มันจะเป็นผลลัพธ์ในอนาคต ดังนั้นพูดแต่สิ่งดีๆ เราเลือกกินอาหารดีๆให้กับตัวเองใช่ไหมคะ เลือกอันนี้ฉันไม่กินนะ เออ ฉันลดน้ำหนักนะ ฉันดูแลสุขภาพ ฉันไม่กิน นี่ไม่กิน แต่อย่าลืมนะ คำพูดเนี่ย เราก็ต้องเลือกเช่นกัน เลือกคำที่ คำพูดดีๆ โดยเฉพาะตัวเอง แม้กระทั่งพูดกับคนอื่นใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราพูดไม่ดีกับคนอื่น การสั่นสะเทือนอะมันเราได้ก่อนอะทุกคน เวลาพูดลบใช่ไหม เวลาเราพูดอะสังเกตนะ เวลาคุณไปพูดนะมันจะสั่นสะเทือนตรงลูกกระเดือกเนี่ยมีการสั่นสะเทือนนะคุณไปจับคอตัวเองดูตอนนี้คุณน่าพูดอยู่ใช่ไหมคะ อ่า พูดดังมากก็ไม่ทำให้มันเจ็บคอ แล้วมันเกิดการสั่นสะเทือนเห็นไหม ใครสั่นสะเทือนก่อน เราก่อน เรารับก่อน เราได้รู้ก่อน เราได้ก่อนเลย เราพูดไม่ดีกับเขา เราได้ก่อน หรือเรา เราด่า เราสาปแช่ง หรืออะไรต่างๆอ่ะ เราได้ก่อนเลย ไปแช่งคนอื่น ด่าคนอื่น หรืออะไรต่างๆ เชิงลบ อันตรายนะ มันเด้งกลับมาหาเราหมดเลย เราได้ก่อน ฉันไม่ชอบเลยคนแบบนี้ เคยได้ยินคำโบราณใช่ไหมคะว่า เกลียดสิ่งไหนจะได้สิ่งนั้น เราได้ก่อนไงเห็นไหม ฉันไม่ชอบเลยคนแบบนี้ ฉันไม่ชอบเลย ฉันไม่ชอบเลย ตอนนั้นยังไม่เจอใช่ไหม ฉันไม่ชอบเลยคนเจ้าชู้ ฉันไม่ชอบเลย ส่งออกไปจักรวาลขานรับจ่ายกลับขึ้นมา ได้คนแบบนั้นในชีวิต การสั่นสะเทือนของเรามันได้ก่อน อ่า ดังนั้นจงพูดแต่สิ่งดีๆกับตัวเองนะคะ โดยเฉพาะตัวเองเนี่ยพูดบ่อยที่สุดอยู่แล้ว คนอื่นก็เช่นกัน อวยพรคนอื่น ยินดีกับคนอื่นเมื่อเขาได้ดี อะไรไม่ดีก็วางเฉย จบ ไม่ต้องมาพูดเยอะ เพราะว่าเราจะสั่นสะเทือนพลังงาน แต่เราพูดเราจะสั่นสะเทือนพลังงานเห็นไหมเราต้องพูดดีนะคะ พูดดีตัวเองแต่ผู้อื่น พูดแล้วทำตามที่พูด พูดแล้วทำตามที่พูด มันจะศักดิ์สิทธิ์ วาจาคุณจะศักดิ์สิทธิ์มาก แล้วเวลาพูดใช่ไหมเราพูดแต่สิ่งดีทำไมมีบทสวด คุณเห็นไหมบทบทสวดมนต์อะ ที่ออกแบบมามันจะเป็นภาษาบาลีใช่ไหมคะ แต่ในทุกบทสวดมันก็จะมีความหมายดีๆนะทุกคน ถ้าคุณไปศึกษาความหมายเนาะเหมือนพระคาถาเงินล้าน พระคาถามหาจักรพรรดิอย่างเงี้ย ความหมายดี คุณน่าจะเลือก บทสวดที่รู้ความหมายนะคะ เอามาสวดเนี่ย ไม่ยาวเกินไปอะรู้ความหมายว่าแปลว่าอะไร บรรทัดที่หนึ่งบรรทัดที่สองรู้แล้วเฮ้ยความหมายดีมากเลย สวดไปแล้ว ฟีลลิ่งมันได้ พูดแล้วสงบอะค่ะ สังเกตไหมเวลาเราไปอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์ที่ท่าน มีสัจจะบารมีฝึกฝนตนเองมาดีใช่ไหม เราอยู่ด้วยคำพูด มันจะมีความรู้สึกว่าเยือกเย็นสุขุม อยากจะคุยด้วย หรือบางคนคำพูด ที่ทรงพลัง อย่างนี้นะไหมคะเฮ้ยทรงพลังจังเลยคนนี้อยากจะคุยด้วยเฮ้ยคำพูดเขาอะ มันเป๊ะเป๊ะเป๊ะสิ่งที่เขาพูดแบบข้างในรู้สึกใช่ใช่ใช่ อืม ข้างในมันจะตอบว่าใช่ เห็นไหมคำพูดสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ นั่นแหละค่ะคำพูดมีผลมากๆเลยนะคะ คำพูด จงเลือกพูดแต่คำดีๆ จงเลือกพูดแต่ความจริง พูดแล้วทำตามที่พูดนี่คือเคล็ดลับ ตัวเนี้ย คือคนอยากพูดอะไรก็พูดเนาะ อยากนินทาอยากกล่าวโทษอยาก แต่งเรื่องอย่างเงี้ยอันนี้ก็อันตรายนะคะ มันก็เป็นเนกาทีฟใช่ไหม นั่นแหละใครจะทำอะไรเรื่องเขาแต่เราอะ ยังมีวาจาประกาศสิทธิ์พูดแล้วกลายเป็นจริงพูดแล้วมีแต่สิ่งดีๆวิ่งเข้าหา จงพูดอะไรที่เป็นสัจจะความจริง พูดแต่สิ่งดีๆพูดแล้วทำตามที่พูด อันเนี้ยคุณจะกลายเป็นมนุษย์ที่วาจาประกาศสิทธิ์พูดอะไรแล้วกลายเป็นจริง นะนะโดยเฉพาะพูดกับตัวเองในใจนะเช่นบท affirmation ใช่ไหม บท affirmation จงพูดแต่คำดีๆกับตัวเอง เวลาคุณพูดคำดีๆกับตัวเองเหมือนคุณอวยพรตัวเองให้ตัวเองเป็นคนนั้นนะเหมือนร่ายมนต์คาถาให้ตัวเองเป็นคนนั้นนะ เหมือนบทสวดอะทุกคนมันก็คือการร่ายมนต์คาถาให้กับตัวเองให้ตัวเองเป็นเนื้อเดียวกันกับพุทธมนต์อะ พุทธมนต์มันมีทั้งทางโลกทางธรรมอยู่แล้วมันดีมันจะเบามันจะสบาย เวลาเรา สวดไปเรื่อยแล้วมันเบาใช่ไหมเป็นเนื้อเดียวกัน เหมือนคนสมัยก่อนใช่ไหมเขาจะจะสวดแบบ เขาเรียกว่า คาถาฟันไม่เข้ายิงไม่เข้าอ่ะ เขาเรียกว่าฝึกอาคมใช่ไหม อ่า เขาต้องมีความเชื่อก่อนเป็นสารตั้งต้น แล้วบทสวดนะเขาจะอยู่แต่กับบทสวด เอาบทสวดนะเป็นเนื้อเดียวกันกับจิต ผลลัพธ์มันจะเป็นตามนั้นนะยิงก็ไม่เข้าฟันก็ไม่เข้าสมัยแต่ก่อน เขาจะอยู่แต่กับบทสวดนะทุกคน แล้วเราล่ะวันๆอยู่กับบทสวดแบบนั้น คิดดู อยากพูดแล้วก็พูดจะนินทาก็นินทาอยากจะอะไรก็อันนี้ใช่ไหมนั่นเป็นเนกาทีฟนะ เอาเวลานั้นมา ร่ายมนต์คาถาบทสวดพูดแต่สิ่งดีกับตัวเอง อ่าอวยพรตัวเองอะค่ะพูดง่ายๆอย่าสาปแช่งตัวเองอวยพรตัวเองเสกตัวเองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ เสกตัวเองเป็นเป็นมนุษย์ที่มีวาจาประกาศสิทธิ์ อย่าสาปแช่งตัวเอง บางคนอ่ะอาจจะพูดเชิงลบฉันไม่เก่งเลยฉันไม่ดีเลยฉันมันแย่ฉันเป็นคนโชคร้ายฉันฉันอะไรฉันไม่มีคุณค่าเลยอะไรเงี้ย อ่าบางคนรู้สึกบางทีผิดหวังจากอะไรต่างๆจากเหตุการณ์ต่างๆมาใช่ไหมก็รู้สึกแย่อย่างเงี้ย อืมดังนั้นเราต้องพูดใหม่กับตัวเองฉันเป็นคนมั่นใจคุณอยากเป็นคนมั่นใจมากขึ้นฉันเป็นคนมั่นใจ ฉันเป็นคนที่มีความสุขความสงบทางใจ ฉันนี่คือราชินีแห่งความโชคดี ราชินีแห่งความมั่งคั่งราชินีแห่งปาฏิหาริย์ อะไรที่คุณอยากได้ราชินีแห่งความขายดี ราชินีแห่ง แห่งความอ่อนเยาว์อ่าราชินีแห่งสุขภาพดี อยากได้มาไหนอะ นิยามตัวเองคำพูด การนิยามตัวเองอะเพื่อที่ไปเป็น being ใหม่ คนที่จะเป็น being ใหม่เขาจะพูดใหม่กับตัวเองนะคะทุกคนแล้วก็ action ใหม่ เขาเรียกว่า กริยาท่าทางมันมีผลมากๆภาษากายของเรามันเปิดอะ คนที่พูดแล้วแบบ บุคลิกภาพดีมีความมั่นใจดูสุขุมนุ่มลึกพูดแล้วมีความมั่นใจพูดแล้วน่าเชื่อถือ บุคลิกภาพคุณไปสังเกตสิ มันจะบอกด้วย ดังนั้นถ้าคุณจะฝึก being ใหม่ของคุณใช่ไหม บุคลิกภาพการยืนการเดินน้ำเสียงมีผลหมดเลยทุกคน ไปฝึกสิ่งเหล่านี้ฝึก being ใหม่ being ใหม่คือความคิดแบบใหม่ คำพูดแบบใหม่ความรู้สึกแบบใหม่ เช่นแต่ก่อนเนี่ยรายได้มาทางเดียวทุกวันนี้นะรายได้ไหลมาหลายช่องทางมาก และโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆพูดกับตัวเองในใจ พอร์ตพอร์ตในพอร์ตหุ้นฉันก็โตขึ้นเรื่อยๆทรัพย์สินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ย หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง หยิบจับอะไรก็สำเร็จ ฉันคือราชินีแห่งความสำเร็จ ราชินีแห่งปาฏิหาริย์ ราชินีแห่งความโชคดี ราชินีแห่งความอ่อนเยาว์ ราชินีแห่งความสุขภาพดี คุณอยากได้มาไหนไง คุณก็ต้องพูดกับตัวเอง being ตัวเอง เปลี่ยนจากคำพูดที่พูด negative ฉันคือราชินีแห่งความสำเร็จ ฉันคือราชินีแห่งความขายดี อย่างเงี้ย ดีไหม มันดีนะ ดีกว่า แย่จัง มันยากค่ะ มันจะเป็นไปได้ยังไง มันจะมาเมื่อไหร่ เมื่อไหร่ชีวิตจะมันดีขึ้นอย่างเงี้ยเราไหมคะ พูดแบบไหนมาได้แบบนั้นนะ energy เห็นไหม energy ต่างกันไหม อันนี้เป็นพูดเชิงลบใช่ไหมกับอีพูดเชิงบวกคือ ฉันเป็นราชินีแห่งความขายดี ฉันเป็นราชินีแห่งความโชคดี ราชินีแห่งปาฏิหาริย์ อืม พูดคำดีกับตัวเอง ถ้า being ตัวเองคือต้องเขาเรียกว่านิยามตัวเอง นิยามตัวเองแบบนั้นก็รู้สึกการเขาเรียกว่ารู้สึกไปด้วย เวลาพูดรู้สึกไปด้วย ถ้าคุณเป็นคนนั้นจริงๆ คุณจะรู้สึกยังไงอะเป็นราชินีแห่งปาฏิหาริย์ ราชินีแห่งความโชคดี ราชินีแห่งความขายดี ราชินีแห่งความอ่อนเยาว์อย่างเงี้ย คุณจะรู้สึกยังไง ฝึกรู้สึกไปด้วย ฝึกเห็นภาพไปด้วย ภาษากาย การยืน การเดินต่างๆ เริ่มเปลี่ยน ฝึกปรับไปอะค่ะทุกคน ค่อยๆปรับไป ฝึกเป็นคนนั้นอะ being เป็นคนนั้นอะ พูดง่ายๆอ่า เริ่ม action พูดแล้วเริ่มรู้สึกไปด้วย เริ่ม action ไปด้วย แล้ววาจาคุณจะศักดิ์สิทธิ์ มันจะกลายเป็นจริง ถ้าคุณพูดแต่สิ่งดีๆ อวยพรตัวเองนะคะ จงอวยพรตัวเองนะคะ อย่าสาปแช่งตัวเอง อย่าพูดตัวเองกับตัวเองเชิงลบ โกยแต่สิ่งดีๆเข้าสู่ตัวเอง แล้วคุณจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆ วาจาคุณจะศักดิ์สิทธิ์ หนึ่ง รักษาสัจจะ อย่าพูดเรื่อยเปื่อย มันมีผู้ชายคนหนึ่งที่เขาทำธุรกิจอะที่เขารับปากไปเรื่อย รับปากไปก่อน รับปากไปก่อน แต่ แต่ไม่ทำตามที่รับปาก สุดท้ายก็คือโดน โดนพลังงานกลับคืนมาใช่ไหม โดนหลอกลวง โดนอะไรเงี้ย โดนลูกน้องโกงไปอะไรไปเนี่ย มันมีผลมากๆนะ คือรับปากไปเรื่อย คือแบบให้มันจบๆไปก่อนงานมันยุ่งอะไรเงี้ย มีผลนะทุกคน สัจจะบารมี รักษาคำพูด อันนี้สำคัญมาก พูดแต่สิ่งดีๆ พูดแล้วทำตามที่พูด พูดแต่คำดีๆ คำพลังงานสูง อวยพรตัวเอง อย่าสาปแช่งตัวเอง แล้ววาจาคุณจะศักดิ์สิทธิ์นะคะ วันนี้มาสั้นๆเนาะ ด้วยรักและส่งพลังค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ขอให้มีวาจาประกาศสิทธิ์นะคะ